วันนี้รายการทีวีไม่มีอะไรน่าสนใจเลยตีให้แตกไปเลย
อืม ไม่มีน่าสนใจเธอก็ไม่ต้องตีให้แตกก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็มีน่าสนใจเองแหละหูย
นี่แน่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 ไว้ซื้อใหม่ ไว้ซื้อใหม่
กระจกร้าวแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรฉันเปลี่ยนโอ้ดูดิหน้าจอพัง
โอ้ ย เธอจะรับผิดชอบยังไงเนี่ย
ติดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย เมื่อกี้มันก็คงดีอยู่
อ้าว ดับไปแล้วชายเกิล
พังแล้ว เธอเอาไปซ่อมให้ฉันด้วยเลยบันนี่
ได้ได้ได้ไปซ่อม นี่ซ่อม
เฮ้ย
นี่
บันนี่วันนี้เธอทำไมทำลายข้าวของฉันใหญ่เลยอะ
ติดยัง ติดยังดูสิชายเกิลดูสิติดยัง
โหยมันจะไปติดอะไรล่ะ หน้าจอเป็นสีเลย
อ่าติดแล้ว <laughs> ตอนแรกมันดับอยู่นี่ติดแล้วติดแล้วติดแล้วโอเคบันนี้ก็ซ่อมทีวีเป็นเหมือนกันนะเนี่ยดูดิหายเกลี้ยงแล้วตอนนี้คราวนี้ทุกอย่าง perfect
เฮ้ย
ชะเด
เอ้ย
อ้าวไฟดับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟใหม่
ไฟช็อตปะเนี่ย
นี่เห็นไหมทีวีเหมือนไม่เลย
เฮ้ย รอยร้าวก็หายไปแล้วด้วยอะ
อ่าบันนี้ซ่อมได้บันนี้บอกแล้วไหนลองเปลี่ยนช่องดูดิ
เฮ้ยบันนี่เป็นพี่เบิร์ดต่อซ่อมได้ทุกอย่างเลยเนี่ย
โอ้ไม่มีคลื่นไม่มีคลื่น อ่าธรรมดาโอเคทีวีใช้การได้แล้วปิดทีวีก่อนโอเคนะชายเกิล
โอ้โหแต่ว่า อ่ะโอเคโอเค
อืมโอ้ยว่าแต่วันนี้เนี่ยชายเกิลเราไม่มีอาหารกินเลยนะเนี่ย
เราไม่ได้ออกไปซื้อกันมาหลายวันแล้วบันนี่
ใช่ช่วงนี้โควิดนะชายเกิลนะไม่อยากออกไปไหนเลย
ใช่ แต่ตอนนี้ของกินเราก็หมดคงต้องจำใจออกไปซื้ออะบันนี่บันนี่เธอใส่หน้ากากด้วย
ไม่มีหน้ากากชายเกิล
งั้นเธอกั้นหายใจนะเวลาออกไปข้างนอกอะ
เฮ้
<laughs> บันนี่เธอหายใจทางไหนอะ
ชายเกิลไหนบอกให้ฉัน อืม แล้วทำไมเธอไม่กลั้นหายใจชายเกิล
ฉันมีหน้ากากแล้ว
ว้านี่แน่นี่แน่
ยังดีนะตอนนี้เราไม่เจอใคร ไม่มีหรอกโควิดเนอะ
เนาะ ใช่ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละชายเกิลโควิดมันมาเฉพาะเวลาเราอยู่กับคนอื่นนะ
ไป งั้นเรารีบไปซื้อของกันดีกว่าก่อนที่จะมีคนออกมาซื้อเพิ่มอ่ะ
ใช่แต่ว่าใช่ว่าเราไม่ต้องรีบไปซื้อดอกชายเกิลเราฝากท้องไว้ร้านลุงตลอด
ก็จริงนะพอซื้อมาเก็บเดี๋ยวของก็เน่า งั้นไปร้านลุงกันดีกว่าบันนี่ให้ลุงทำอะไรให้กินหน่อยตอนนี้ฉันรู้สึกหิวมากเลยอ่ะ
ก็ดีนะ
นี่เอ้ยอยู่ร้านลุงพอดีเลย หลังร้านลุงปะเข้าหน้าร้านกันดีกว่าเว้ย บันนี่
ชายเกิลไฟไหม้
เฮ้ยเว้ยบันนี่เธอทำอะไรฉันเนี่ยเฮ้ยนี่แน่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 เฮ้ยนี่แน่เฮ้ย
<laughs> ลองช็อตไฟฟ้าชายเกิลดูโอ้ขอโทษขอโทษไปร้านลุงดีกว่า ลุงบันนี่มาละจ้า อู้
โอ
สวัสดีจ้าลุงสวัสดีครับคุณลุงวันนี้เรามาฝากท้องเหมือนเช่นเคยครับคุณลุง
้ ลุง ใช่ วันนี้มีอะไรใหม่ๆให้กินบ้างไหมลุง
อ่าวันนี้เหรอก็เดิมๆนะวันนี้ฉันก็กินได้บัลละ
โอ้ยกินได้อยู่แล้วลุงทำอะไรมาก็กินหมดแหละ
ฮ่ากินหมดแหละกินเหมือนกันแหละ เออบันนี่ชายเกิลช่วงนี้อย่าออกจากบ้านบ่อยนะทำไมอะลุงโควิดใช่ไหมโอ้โหเรารู้อยู่แล้ว
<laughs> ใช่
เออไม่ใช่หรอกช่วงนี้มีฆาตกรเนี่ยออกมาเพ่นพ่านบ่อยมากเลยเนี่ยมาจับเชือดรายวันเลยนะจับเชือดรายวันเลยเหรอชายเกิล
สิทำไมเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะบันนี่
อ๋อทีวีเราพัง
ฉันก็ว่างั้นแหละแล้วเราก็ไม่ได้ออกนอกบ้านด้วย
ไอ้พวกเธอไม่ดูข่าวกันบ้างเหรอนี่ตำรวจสันนิษฐานว่าเนี่ยชายคนนี้เนี่ยเมื่อก่อนเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์นะเนี่ยเป็นคนมีตำแหน่งด้วยนะตายแล้วบันนี่ชายเกิลบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เนี่ยถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยผ่านไปผ่านมาแล้วใครมายืนสัมภาษณ์เธอออกหนังสือพิมพ์เนี่ยอย่าไปให้สัมภาษณ์เด็ดขาดนะถ้าเป็นผู้ชายอ่ะให้ระวังไว้ให้ดีนะระวังทำไมอ่ะลุงก็เป็นข่าวก็ดีนะบันนี่จะได้ดังไง
ใช่คนจะได้รู้จัก
เนอะเนอะเนอะไอ้ไม่ใช่อย่างนั้นไอ้ชายคนนี้แหละมันปลอมตัวเป็นนักข่าวเนี่ยไปสัมภาษณ์พอรู้ว่าเหยื่อทำงานอะไรอาชีพอะไรรู้เรื่องเบื้องลึกหนาบางเนี่ยหลังจากนั้นมันก็ปลอมตัวใส่หน้ากากเข้าไปเชือดเหยื่อรายนี้ตายเป็นแถบแถบเป็นเบือเลยตำรวจก็พยายามจับกุมอยู่แต่ยังหาตัวไม่ได้นะ โอ้โหน่ากลัวมากเลยนะคนสมัยนี้เนี่ยกลัวน่ากลัวยิ่งกว่าโควิดอีก
โอ้ย ใช่รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆเลยเนาะลุง
ใช่ใช่ตัวนี้ป่ะคุณลุงเนี่ยใส่หน้ากากยืนอยู่เนี่ย
ตัวไหนเหรอบันนี่
เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวแดงๆเนี่ยใส่หน้ากากอยู่เนี่ยเนี่ย
เอ้ยนี่มันฉันเองบันนี
เอ้ย รู้ห่น้าไม่รู้ใจนะลุงเดี๋ยวนี้ลุงระวังตัวให้ดีเลยนะไอ้เนี่ยเอ้ยแต่ว่าเอ้ยชายก็เป็นผู้หญิงนี่นา
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย ใช่ฉันเป็นผู้หญิง
เอ้ยใช่โอ้ยทำลุงกลัวไปด้วยเลยเนี่ย
<laughs> ลุงอย่าเพิ่งกลัวชายเกิลด
โอ้ยลุงถอยก่อน ลุงถอยก่อนิ อ่าลุงขอโทษขอโทษเฮ้ยลุงลุงช่วยช่วยบันนี่ด้วยเอ้ย
<laughs>
อ่าโอเคพวกเธอไม่เล่นกันละเดี๋ยวลุงไปทำอาหารให้กินนะ
โอเคค่ะลุงเดี๋ยวรอที่โต๊ะนะ
ชายก็อย่าขวางลุงดิลุงจะไปเนี่ย
อ่ะอ่ะลุงเดี๋ยวชายก็ออกไปรอข้างหน้าละกัน
ไปเดี๋ยวลุงไปทำอาหารให้บันนี่กิน ที่ลุงพูดมามันก็มีเหตุผลนะชายเก้า
อืมใช่ใช่ใช่บันนี่
ช่วงนี้เราอาจจะต้องระวังคนนอกสักหน่อยนะ
อืมนอกจากระวังโควิดแล้วยังต้องระวังคน่
ใช รู้หน้าไม่รู้ใจชายเก้าเธอต้องระวังให้ดีนะงำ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 ไป
ผู้ชายอีกคนนึงอ่ะ เอ้ยเนี่ย บันนี่รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆเลยกินไก่ฉันหมดเลยอ่ะเออลุงไปแล้วนะบ๊ายับายเฮ้ยนี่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 อือ
ไปแล้วครับลุงสวัสดีคร บ โอ้โหติดคอติดคอติดคอโอ้กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
อืมอื
โอ้เจ็บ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 เก้าเจ็บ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 กินน้ำ
ม รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆเลย
<laughs> ใช่ช่วงนี้รู้หน้ารู้ใจใจก็
เฮ้ย
คนแถวนี้น่าน่ากลัวจริงเลยโดยโดยเฉพาะใครนะ
โดยเฉพาะเธอเนี่ยแหละบันนี่ตีหัวเลย
<laughs> โอ้โหให้ตายแต่ชายเก้า
งั้นเธอซื้อน้ำเลี้ยงฉันเลย
ได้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 เออขอโทษนะครับ
นี่ โอ้ ว่าไงเหรอคะ
ขอโทษนะครับ
มีอะไรหรือเปล่า
มีอะไรครับคุณลุงเออพอดีผมเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์นะครับชายเกิล
บันนี่
ชายเกิลถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ใช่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 แป๊บนึงแป๊บนึงคุยกันก่อนคุยกันก่อน
เขาเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เหมือนที่ลุงพูดอ๋อมีอะไรเหรอครับอ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไรครับผมแค่อยากมาสัมภาษณ์พวกคุณนะครับว่าพอดีเอ่อช่วงนี้ชุมชนเศรษฐกิจโควิดเป็นยังไงบ้างอ๋อชายเกิลเราจะตอบเขายังไงดี
อ๋อไม่มีอะไร นั่นดิหรือว่าเราวิ่งหนีไปเลย
บ้านของคุณอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับเฮ้ยชายเกิลเหมือนเขาจะรู้นะ
เฮ้ยเขาถามถึงบ้านแล้วอะ
นั่นนะดิ เฮ้ยฉันว่าเราหนีเขาที่ก่อนดีกว่าไป
เราเราวิ่งหนีไปเลยดีกว่าบันนี่ไปนับหนึ่งพร้อมกันนะหนึ่งสองสามไปไป
ไป ดีดีดีไปไปไปหนึ่งสองสามไป โอ้ยรอผมก่อนดิคุณ
เฮ้ย ไปดีกว่า
ชายเก้าชายเมื่อกี้น่าสงสัยมากเลยเหมือนที่คุณลุงเขาบอกหรือว่าเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์น่ะ
ใช่เลยฟังจากลุงปุ๊บก็เจอปั๊บเลยอะ
นั่นนะดิอุ๊ยอ้าวทีวียังไม่มีสัญญาณอีกโอ้ยก็ว่าทำไมเราไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารเลยในบ้านเธอเนี่ยทีวีพัง
โอ้ย <laughs> เธอต้องไปซื้อใหม่มาให้ฉันแล้วแหละ
เฮ้ยชายเก้าชายคนนั้นก็ยังยืนอยู่เลยอ่ะสงสัยเขาเดินตามเรามาจังหวะที่เราวิ่งหนีเมื่อกี้อ่ะ
เห็นแล้วบันนี่หรือว่าเขาเห็นตอนเราเข้าบ้านนะบันนี่
คุณลุง นั่นนะสิฉันก็คิดว่าอย่างนั้นน่ะอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยหายไปแล้ว
เขาไปแล้วโอ
โอ้ย
้ยค่อยสบายใจหน่อย
เครียดเลยนะชายเกิล
นั่นสิแล้วทีนี้เขาก็รู้บ้านเราแล้วว่าดี
นั่นนะสิฉันว่าคงไม่มีอะไรหรอกเรามาเล่นกันปกติของเราต่อดีกว่าวู
ใช่ใช่ใช่เย่เย่
้ โอ้วันนี้สนุกมากเลยชายเกิลฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะมันดึกดึกแล้วตอนเนี้ย
โอเคงั้นวันนี้เธอก็กลับบ้านดีๆละกันมองไปรอบๆด้วยนะเดี๋ยวมีคนตามมาหรือเปล่าวะ
ได้ไม่มีหรอกชายเกิลมาส่งฉันหน้าบ้านหน่อยดิ
โอเคกลับบ้านดีๆนะบันนี
ลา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 กลับดีแล้วจ้าเอมีรถเมล์มาผ่านแถวนี้ไหมนาะ
่ หน้าบ้านฉันไม่มีป้ายรถเมล์นี่มันจะมีผ่านมาได้ไงบันนี่
เออนั่นนะสิฉันว่าฉันต้องเดินกลับแล้วแหละชายเกิล
โอ้ยว่าแต่บ้านเธออยู่ใต้สะพานลอยนี่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยบันนี่
ใครนะ ตัวอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยชายเกิล เขาเห็นเราปะเนี่ย
ว้าย
เอ้ยเขาเปิดโรงจอดรถเธอด้วยชายเกิล
เฮ้ยเขาเห็นเราแล้วบันนี่
โอ้ยเอามีดแทงด้วยชายเกิลว้ายช่วยด้วย
อ้า บันนี่เธอออกมาแล้วเฮ้ย
โอ้ยอ้า
เขาเป็นใครเนี่ยว้าย ใช้ก็วิ่งทัน
ชายเกิลวิ่งหนีแล้ว
โอ้ยโอ้ยนี่แน่นี่แน่แน่
ยิงเขายิงเขา
ว้าย
โอ้ย
โอ้ย
นี่มัน the Ghost Face นี่
จริงด้วยอะ
อุ้ยชายเกิลรอบนี้เราต้องเอาอาวุธปืนออกมาแล้วนะเพื่อป้องกันตัว
ใช่เขาวิ่งไวมากด้วยอะตอนแรกฉันเอาอาวุธปืนออกมาแล้วฉันก็ไม่ทันเลย
โอ้โห โอ้โหนี่ถ้าเธอจัดการเขาได้ในรอบแรกนี่เราน่าจะรอดตายแล้วนะเนี่ยตอนนี้เราต้องออกไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วเพราะว่าเขาเห็นหน้าเราสองคนเต็มๆแล้วตอนนี้คือเราทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะเขารู้ว่าเราอยู่บ้านหลังนี้ แต่เพื่อเป็นการไม่ให้เหยื่อคนอื่นตกเป็นเหยื่ออีกรอบเราก็ต้องออกไปหาตัวคนร้ายหลังจากนั้นเราต้องจัดการมันให้ได้
ใช่ โอเค
ไปใช้ก็ขึ้นรถดีกว่าเมื่อกี้ฉันเห็นเขามาเปิดโรงรถเราด้วยนะนี่ไงโรงรถเปิดอยู่เนี่ยเขาพยายามจะขโมยรถเรานะขึ้นใช้ก็ไป
ใช่ใช่ใช่ ฉันขึ้นฉันขึ้นรถแล้ว
ไปหาตัวคนร้ายให้ได้
ไปเลยบันนี่
ฉันจะขับช้าๆนะชายเกิลช่วยดูหน่อยนะอุ้ยไฟเขียวพอดีเอ
ไฟเขียวไปได้ไปเลย
ร้ายต้องลอยนวลอยู่แถวนี้แน่ฉันคิดว่าอย่างนั้นชายเกิล
ฉันจะช่วยสอดส่องให้เองบันนี่
ดูสิตอนนี้เราทำตัวเหมือนตำรวจเมืองแล้วนะเนี่ย
เราทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีน่ะ
นั่นน่ะสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฉันเห็นอะไรแวบๆตรงนั้น
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยใช่ไหมเนี่ยชายเกิล
เฮ้ยฉันก็ไม่มั่นใจอ่ะเธอลองเข้าไปใกล้อีกสิแล้วเฮ้ย
หรือว่าเขาเห็นเราเขาก็เลยหนี
ใช่นั่นไงนั่นไงนั่นไงเขาต้องคิดว่าเราเป็นตำรวจแน่เลย
เฮ้ยจริงด้วยเขากำลังหนีชายเกิล เฮ้ยลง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 
เฮ้ย
นี่แน่นี่แน่
เออนี่แน่นี่แน่แน่อย่าให้เขาได้มีจังหวะอุ้ย
นี่ โอ้ยโอ้ยติดรถติดรถติดรถโอ้ยขึ้นรถก่อน
อุ้ย อุ้ย นี
อืม่ไอ้โอ้ยเขาแทงเขาแทงเข้ามาในรถได้ด้วยชายเกิล
ว้าย กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดอุ้ยทางตันทางตันทางตันว้า
นี่แน่
วหุยเรารวมพลังกันแล้วโอ้ยดูสิเขาอยู่ใต้รถเธอน่ะ
อืม เป็นไงรอดไหม
ไม่โหลดส
ฮ่าดีมากแต่ถอยรถออกก่อน
ิ นี่ไง
อืม
หุยใครอยู่ใต้หน้ากากนี้เนี่ยจะเป็นผู้ชายคนนั้นหรือเปล่า
ขอดูหน้าหน่อยเถอะ ใช่คนนี้จริงๆด้วยบรรณาธิการหนังสือพิมพ์
หุยเป็นไปตามที่เราคาดเลย
โอ้โหให้ตายเถอะแต่ว่าเราจัดการเขาได้แล้วเดี๋ยวตำรวจต้องมาหาเราแน่เลยชายเกิลฉันว่าเรารีบกลับก่อนดีกว่า
เอ้ยกลับบ้านกันเถอะบันนี่
ใช่หนีก่อนโอ้โหเดี๋ยวตำรวจตามมาดีแล้วนะที่เราจัดการเขาได้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยแจ้งตำรวจบอกลุงด้วยว่ามีคนตายหน้าร้านลุง
ตอนนี้เราไปนอนดีกว่า
ใช่คราวนี้เราก็สบายใจและไม่มีใครที่จะมาจัดการเราแล้ว The Ghost Face ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เย่เย่เย
คราวนี้เราก็กลับบ้านนอนได้อย่างสบายใจเดี๋ยวรถเข้าจอดด้วยนะชายเกิล
่ โอเค
โอเค เดี๋ยวฉันจะรถเข้าจอดลงจอดรถนะชายเกิลแฮ่เปิดลงจอดรถดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย นี่มัน The Ghost Face นี่อ้ายว้า
มาได้ไงนี่โอ้
โอ้โหเชือดทีเดียวสองคนเลย